ร่องรอยแห่งโชคชะตาวันที่หนึ่งพญาแมงมุมมรณะเดี๋ยวเรามาจัดทีมเล่นทำ damage กันครับว่าจะได้สักเท่าไหร่ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับร่องรอยแห่งโชคชะตาเป็น quest event พิเศษนะครับโดยกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมดสามแบบนะครับนั่นคือนรกทางตันในการลงเล่นตีเพื่อเอาแต้มฐานะของเหรียญนะครับแต้มศึกวิญญาจารย์อันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าสามารถนำไปแลกของรางวัลนี้ได้นะครับยิ่งมีเยอะเนี่ยยิ่งเป็นผลดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยมาทำกันเอาไว้นะสำคัญมากๆนะครับ โดยนรกทางตันนี้นะครับร่องรอยแห่งโชคชะตาเนี่ยก็จะเป็นการตีแต้มมีทั้งหมดห้าวันนะครับแล้วก็แต้มสูงสุดที่เราจะได้รับเนี่ยคือด้านล่างเลยนะครับเป็นแต้มสะสมนะครับแล้วก็จะมีรางวัลที่เป็นรางวัลอันดับนะครับ นี่รางวัลอันดับนะครับอันดับหนึ่งก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ลดหย่อนลงมาตามอ่าเขาเรียกว่าตาม top ที่เราจะได้นะครับ top ยี่สิบ top ร้อยนะครับ top ห้าสิบ top เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยิ่งอันดับดียิ่งเป็นผลดีครับเพราะว่าเราจะได้ของพวกลูกกงลูกแก้วอัพแหวนแปดไวๆนะครับสำหรับคนที่บางคนเนี่ยถ้าได้แต้มน้อยอาจจะตามเขาไม่ทันยากมากๆนะครับ แล้วก็เป็นวินาทีเดิมพันอันนี้เดี๋ยวจางค่อยมาจัดทีมตีนะครับมา เดี๋ยวเรามาที่ร่องรอยแห่งโชคชะตาครับอันนี้เนี่ย มันจะมีความสามารถพิเศษของบอสอยู่นะครับคือบอสมันจะฆ่าเราทุก turn ครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับเมื่อครบยี่สิบ turn แล้วเนี่ยมอนศัตรูหนึ่งตัวจะฆ่าตัวตายพร้อมกับ unit ที่ยังไม่เริ่มใช้กายแท้หนึ่งตัวนะครับ เอาง่ายๆว่า คือ ฝั่งเราจะตายหนึ่งตัวฝั่งเขาตายหนึ่งตัวมันเป็นระเบิดตัวเองครับมันเป็นอะไรที่น่าจะต้องโดนอยู่แล้วนะน่าจะหลีกหนียากหน่อยนะครับแต่ว่าพยายามให้มันตายตัวที่เราสามารถชุบได้นะเพราะจะเล่นมาน้ำชุบชีวิตนะครับ ที่ของจาที่เป็นปอแหวนแปดนะครับแหวนหนึ่งล้วนนะครับ นี่ปอแหวนแปดแหวนหนึ่งล้วนของจานนะครับ status ก็เป็น เอ ที เค นะครับปูกระบี่นะครับหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับก็เล่นชักกระบี่น่าจะดีที่สุดในบรรดาทีมจานตอนนี้แล้วนะในการตีกิจกรรมนะครับ เสือครับหนึ่งสองหนึ่งสองครับ โสเจ็ดครับสองสองสองหนึ่งครับ แล้วก็นารีนะครับสองหนึ่งสองหนึ่งเป็นเลยนะครับ มังกรขาวนะครับหนึ่งล้วนครับแล้วก็เป็นทางด้านของปีปิตงนะครับหนึ่งสองสองสองปีปิตงจานถอดแขนออกนะอาจจะ buff ได้ช้าหน่อยนะครับพอดีแขนแขนจานไม่ได้ถอดออกเขาเรียกว่าอัพดาวน้อยไว้นะครับไม่ได้อัพดาวไว้ มาน้ำนะครับสองสองหนึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ดิสองสองหนึ่งสองนะครับคือความจริงนะเล่นเป็น อันแรกเป็นโล่ก็ได้นะ อันแรกจะเป็นโล่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองดูกันได้นะครับได้หนึ่งสองหนึ่งสองแล้วกัน มาลองครับมาลองแต่ว่าประเด็นสำคัญเลยคือช่วงเริ่มต้นเกมครับเมื่อเราเนี่ยเหยียบลงไปในสนามเนี่ยมันจะมีตัวละครหนึ่งตัวที่จะตายนะครับดังนั้นเนี่ย สำคัญมากว่าตัวตายเนี่ยขอให้เป็นอ้าวโหเป็นปอครับไม่ได้ปอไทซีตายครับ ค่อนข้างแย่ครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างแย่อ่ะแล้วอีกหนึ่งอย่างที่จะลืมบอกนะครับ มันจะมี buff นะ เห็นไหมมี buff อันนี้จะเพิ่มแต้มนะครับ ในกรณีที่ตีไม่ไหวอาจจะเอา buff ออกบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอันนี้เนี่ย เมื่อใส่หมดแล้วนะครับ เราจะได้แต้มเพิ่มขึ้น สี่สิบ หกสิบ แต้มนะครับ อันนี้สำคัญมาก ไม่งั้นแต้มจะไม่ตัน สองร้อยสี่สิบ แต่เองก็ตีไม่ตันหรอกนะ ลองลอง test แกะๆเล็กๆน้อยๆโอ้มาน้ำตายครับ ไม่ มาน้ำตายถือว่าไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเคมา คือทีมจานไม่ได้มีพลังเยอะแยะมากมายไก่กองนะ แต่ว่าก็พยายามลองเล่นดูนะครับ เล่นเป็นแมเป็นแหวนแมวก็ได้นะครับ โอเค อันนี้
是实力的巅峰。
โสเจ็ดตายนะครับ โสเจ็ดตายก็ โสเจ็ดตายพอได้อยู่นะครับ โสเจ็ดตายพอได้อยู่
沧浪
คือความจริงเนี่ยถ้ามีฟิวชั่นในนั่นแล้วนะครับ เวลาชุบเนี่ยมันจะทำให้เล่นได้ทันทีนะครับ โอเค ชุบมาน้ำไอชุบโสเจ็ดขึ้นมาครับ
我将以瀚海之力守护大海。
แล้วเราต้องรีบชักกระบี่ให้เร็วที่สุดก่อนที่ ผ่านไปยี่สิบ turn แล้วมันจะระเบิด ระเบิดตัวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรวบรวมนู่นนี่ไม่ทันนะครับ มาเลยครับ อืม คือถ้าทำ stack หรือว่าจะกลายเป็นกระบี่เป็นกระบี่ไปเลยก็ได้มั้งครับ คืออาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ต้องรีบนะครับ จังหวะเนี้ย กลายเป็นกระบี่ไปเลยครับ ใช้เอง อาจจะช้าหน่อย คือความจริงเมื่อกี้ เอาเป็นมังกรขาวก่อนก็ยังได้นะ
是世人恐惧的梦魇。
โอเค เสือนะครับ ให้กับกระบี่เหมือนเดิมครับ ทีนี้เนี่ยเสือตายก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ แต่ว่าต้องระวังโสเจ็ดต้องให้โสเจ็ด buff ก่อน จะตายก็ไม่เป็นไร โอเค โสเจ็ด buff กระบี่ให้กับ ปู่กระบี่ครับ ทีนี้นะครับ เราต้องมาเสี่ยงคุกกี้เสี่ยงทายนะครับ ถ้ารอบไหนเนี่ยปู่กระบี่เราตายนะครับ อันนี้ใครตายเนี่ยอ๋อนารีตายครับอุ้ยปอก็ตายด้วย มันระเบิดสองตัวเลยครับ ก็ปู่กระบี่กับปอตาย ถือว่า ถือว่าไม่ดีแต่ว่าก็ไม่เลวร้ายขนาดนั้นครับ ถือว่าไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้กระบี่เนี่ยเหลือเสือตัวเดียวที่ยังไม่กลายเป็นกระบี่ กระบี่หนึ่งสองสาม ไม่ได้ครับ ไม่งั้นเราจะชักกระบี่ทันที และเขตแดนเราจะไม่พอนะครับ บางทีมันต้องตีหลายรอบจะลอง test test แกะๆดูนะ แต่ถ้ามีตัวละครเราตายอีกเนี่ย แย่เลยครับ
一剑封喉，气纵横。
กระบี่มันไม่พอครับ คือความจริงต้องรีบกลายเป็นกระบี่แบบ เร็วๆมากๆเลยนะ ความจริงอะ กลายไปก็ได้ครับ เขตแดนมาครับ แล้วก็ดึงกระบี่นะครับ ดึงได้เท่าไหร่ก็ดึงได้เท่านั้นละกันนะครับ เพราะว่าเสี่ยงแล้วตอนนี้เสี่ยงกับศัตรูที่จะ มาขัดจังหวะทำมาหากินเราแล้วครับ เห็นไหม damage ก็ดีมากๆนะสำหรับการดึงกระบี่น่าจะดีที่สุดในทีมที่ ไอ ดี จันมีนะตอนนี้แล้วนะครับ
绝不允许任何人
แล้วก็
伤害我的笑容。
buff ขึ้นมาครับ อัปเดต damage สุดท้ายครับ จัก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  อือหือดีที่สุด
我便是世人恐惧的梦魇。
แต่ว่า buff ทีมยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ มันติดจังหวะเรื่องมีคนตาย เสือเจ็ดกลับมาครับ แล้วก็
我将赐予世间最深刻的痛苦。
buff คือประเด็นตรงนี้ตอนที่เขาได้เล่นนะครับ ประเด็นคือโอเคมังกรขาวตายครับ ก็ ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ มังกรขาวตายนะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ จังหวะนี้ ถ้าเราไม่รีบโจมตีเขาตั้งแต่ช่วงแรกๆให้มันจบๆครับ มันจะเป็นปัญหาตอนหลังแบบแบบแบบนี้เลย ถ้าในความรู้สึกจารนะจารรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากๆครับ แล้วก็กระบี่เนี่ยหลังจากที่เราควบกระบี่มาแล้วนะครับ ใช้ทักษะที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย ใน turn นี้ให้กดทักษะสี่เพื่อดึงกระบี่อีกหนึ่งรอบครับ หลอมกระบี่ครับ ทีนี้เธอเหลือเธอเธอน่ะเหลือเล่นเยอะนะครับ คือความจริงเก็บมาน้ำไปชุบตอนหลังก็ได้นะ ต้องลองเล่นกับทีมของตัวเองดูนะครับ ว่าอะไรจะเป็นยังไงบ้าง ทีธรรมดาแล้วกัน ทีนี้เนี่ยตัวสุทธิที่อยู่ในสนามนะตอนนี้เนี่ยก็คือจะไม่มีใคร ไม่มีใครตุยแล้วนะครับ ก็คือไม่มีใครตายแล้วล่ะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะทำ damage ได้ มากพอ ขนาดไหนหรือเปล่านะครับ อาจจะไปเจอช่วงคอขวดหรือเปล่าครับ ทีนี้เนี่ยเราเหลือกระบี่โจมตีที่แรงที่สุดอีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ
永恒之窗，
แปดเล่มของเรานะครับที่เรามีอยู่เหลือโจมตีแรงที่สุดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ปั๊บให้กระบี่ หน่อยละกันครับ บัฟโลแม็กแฮทพีไป ความแรงน่าจะใกล้ใกล้ถึงสุทธิแล้วครับ
我便是世人恐惧的梦魇。
damage ของกระบี่ชักที่โจมตีได้ถึงห้าดอกรวมกับมังกรขาวไปด้วยนะครับเสียดายมังกรขาวตายนะครับเสียดายมาก ถ้ามังกรขาวไม่ตายเนี่ยน่าจะได้ มีลุ้นอีกสักเล็กสักน้อยนะครับ ทีนี้มันมันวัดความแรงอยู่ที่ อยู่ที่ของที่เรามีแล้วอะ เสียดายป่อด้วยครับอืมป่อไม่น่า อายุสั้นเลยนะครับ ครั้งสุดท้ายครับ เจือก ปัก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  เฮือ ทีนี้ก็ auto ได้แล้วครับไม่มีอะไรละกันว่าไม่มีอะไรละนะ
海梦精灵。
ทีนี้ก็เป็นการเล่นจนจบอีกสามสิบสาม turn นะครับซึ่งคิดว่า damage สามสิบสาม turn อาจจะไม่ขึ้น อะไรสักเท่าไหร่แล้วด้วยซ้ำนะครับ
唯我独尊，
โอ้โห buff หาย
永恒之窗。
เมื่อกี้ไม่น่ากด skill ผิดเลย buff หายเลย คิดว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบสามนี่หรอก น่าจะตีช่วง late ไม่เข้าแล้ว เอามาชุบในช่วง stage หลังก็ดีนะให้เขาฆ่าเราสักตัวสองตัวก่อนในกรณีที่บางคนพลังไม่เยอะนะครับอาจจะเก็บมาน้ำเนี่ย ชุบในช่วงที่เพื่อนตายสักสองตัวสามตัวแล้วค่อยชุบในตอนหลังเอาก็ได้มันจะได้แบบมี buff มีอะไรมาให้นะครับขาดขาดมังกรขาวขาดปอดไซซีมันก็เลยกันว่า damage เนี่ยอาจจะดูแบบ ขาดขาดไปเลยอะนะครับ ก็บวกกับหกสิบแต้มที่ได้เมื่อกี้นะครับก็จะกลายเป็นสองร้อยสิบสามแต้มนะครับ นี่ คือเมื่อกี้ถ้าเรามาชุบในตอนหลังก็ได้นะลองไป adapt กับทีมของตัวเองดูนะครับวันนี้ก็มาลองจัดเล่นๆกันดูนะในวันแรก
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้นะบอกได้เลยว่าวัดกันที่พลังพอสมควรนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยถ้าหากว่าใครมีน้องแมวเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าฟ้าสามดาวเนี่ยสามไฟลุงเนี่ยเอามาเล่นก็ได้นะจะเห็นบางคนเอาแมวมาเล่นเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วจัดๆนะครับ อืมอยู่ที่พลังที่มีเลยอะนะอันนี้แล้วก็ถ้ามีกระดูกฟิวชั่นขาเสี่ยวไปด้วยเนี่ยก็ช่วย boost damage ได้เป็นอย่างดีนะครับก็ลองมาดูทีมของตัวเองที่ลองเล่นดูนะครับลองเอาทีมจานไปจัดลองดูก็ได้นะครับแต่ละคนเนี่ยก็ ทำแต้มตันเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากในระดับหนึ่งนะก็ได้ประมาณนี้จันว่าจะก็ happy แล้วล่ะนะครับสองร้อยกว่าๆอาจจะนั่งเล่นแกะๆอีกสักเล็กสักน้อยก็ แต้มขึ้นอีกก็ได้นะครับก็ลองมาดูกันวันนี้มันไม่มี buff ให้ซื้อนะกิจกรรมเนี้ยไม่มี buff ให้ซื้อนะครับดังนั้นเราจะเล่นแบบ เท่าที่เรามีนะครับ ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ยังไงก็ฝากกดรับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมีคำถามอะไรยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยกันเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย